ออกมาเป็นอิสระก่อนไหมอะไรเงี้ยถ้าอยากจะออกจากนายจ้างนั้นเพราะว่าตอนนั้นกฎคือหกสิบวันในการหานายจ้างใหม่
ค่ะ ค่ะ
แล้ว partner visa ก็คือแฟนเนี่ยก็เหมือน
เลิกรากันแล้วค่ะ
ใช่อะไรแบบไปทางไหนก็ไม่ได้สวัสดีค่ะ เอมี่จาก I-Migration นะคะ กลับมาเจอกันอีกแล้ววันนี้พาน้องตั๊กมา จะมาคุยกันเรื่องหลายๆเคสที่แบบว่าก็เรียนรู้หรือว่าได้ประสบการณ์จากลูกค้าไปด้วยเนาะ
มาเล่าสู่กันฟังว่าเคสที่ยากหรือเคสที่น่าสนใจค่ะ
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
ก็เริ่มจากมาเป็นเรื่องของอ่าการทำวีซ่าพี่เอมี่เวลาเรา
ค่ะ
consult กับลูกค้าเสร็จพี่เอมี่มักจะส่ง
ค่ะ
quote ราคาไปให้ลูกค้าใช่ไหมคะว่าตกลงกันนะเท่านี้เท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่เอมี่เคยโดนลูกค้าต่อราคาบ้างไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ก็มีเยอะอยู่เหมือนกันนะคะบ่อยแล้วพี่ว่าเป็นเรื่องปกติเหมือนกันเพราะว่าเหมือนแบบพี่ก็ต่อราคาในการซื้อสินค้าหรืออะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ เพราะว่าเราไป browse ร้านนั้นร้านนี้ร้านนี้
ใช่เพราะว่าลูกค้าอย่างเช่นนักเรียนเนี่ยจะแบบ price sensitive ระดับหนึ่งการต่อราคาเราก็คิดว่าส่วนใหญ่ราคาที่เราให้เราก็โอเคอันนี้ก็ราคานี้ค่ะอะไรเงี้ยถ้าเรา
ค่ะ
confirm ว่าราคานี้ลูกค้าส่วนใหญ่ก็โอเค go ahead หรืออะไรก็ว่าไปอะไรเงี้ยแต่บางคนเหมือนแบบถ้าเขาทำวีซ่ากับเรามาแล้วหนึ่งครั้งสองครั้งหรือสามครั้งบางทีลูกค้าเราก็เป็นทั้งแบบสี่แปดห้า
ค่ะ อืม
สี่แปดสอง หนึ่งแปดหกอะไรเงี้ยเราก็จะบอกโอเคเราลดราคาให้เพราะว่าคุณเป็นลูกค้ามาแล้ว
ค่ะ ลูกค้าเดิมค่ะ
ใช่อะไรแบบนี้อะไรเงี้ยค่ะก็มีลูกค้าคนนึงที่เขาแบบต่อราคากับพี่หลายรอบเหมือนกันอันนี้เขาเป็นคนฮ่องกง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เขาแบบทำวีซ่าสี่แปดห้ากับเราแล้วก็ไปสี่แปดสอง
ค่ะ
สี่แปดสองเสร็จระหว่างบนสี่แปดสองเนี่ยเจอแฟนก็เลยไปทำ partner visa เพราะว่าเขาอยากจะลาออกกับนายจ้างไปทำแปดสองศูนย์เสร็จระหว่างที่อยู่บนแปดสองศูนย์นั่นน่ะขึ้นแต่เหมือนเขาเลิกกันตอนนั้นสี่แปดสองเขามันยังไม่ได้ถูกยกเลิก
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
คือเขาสมัคร partner visa ไปแล้วยังถือสี่แปดสองเดิมอยู่ด้วยนะคะเราก็เลยบอกว่างั้นไปสมัคร tourist visa ให้เรากระโดดออกมาจากสี่แปดสองให้ได้ไหมเพราะว่าถ้าสี่แปดสองเดิมอยู่แล้วถ้ายูจะลาออกแล้วเนี่ย
อืม มันยุ่งยากมันซับซ้อน
ใช่ถ้าคุณจะลาออกแต่ว่าคุณยังติด condition ว่าตอนนั้นน่ะนะคะว่าต้องทำงานกับนายจ้างเดียวอยู่แต่เขาอยากจะไปทำงานอื่นๆอะไรเงี้ย
ค่ะค่ะ
เอ๊ะหรือคุณจะออกมาเป็น tourist visa เพื่อออกจะแบบออกมาเป็นอิสระก่อนไหมอะไรเงี้ยถ้าอยากจะออกจากนายจ้างนั้นเพราะว่าตอนนั้นกฎคือหกสิบวันในการหานายจ้างใหม่
ค่ะ ค่ะ
แล้ว partner visa ก็คือแฟนเนี่ยก็เหมือน
เลิกรากันแล้วค่ะ
ใช่อะไรแบบไปทางไหนก็ไม่ได้แต่ว่าเขาเสียเงินกับเราไปหลายวีซ่าแล้วไงเขาก็บอกว่างั้น tourist visa เนี่ยคิดราคาเท่าไหร่เราก็บอกว่าโอเคงั้นคิดตอนนั้นประมาณพันหนึ่งอะไรเงี้ยเพราะว่าเคสเขา complicate เหมือนกันว่าแบบผ่านมาหลายวีซ่าแล้วต้องไปอธิบายให้ immigration ฟังว่าทำไมเขาถึงจะต้องการ
ค่ะ
tourist visa ตรงนี้เขาไม่มีเงินหรอกอะไรเงี้ยเราสามารถที่จะลดราคาให้ได้ไหมพี่ก็เออเข้าใจเลยสงสารอ่ะลดให้เหลือแปดร้อยอะไรเงี้ยค่ะงั้น you ส่งเอกสารอ่ะแบบ new passport แล้วก็มี bank statement มาสิตอนที่เขาส่ง bank statement มาให้พี่พี่แทบจะตกเก้าอี้เพราะเขามีเงินอยู่ในบัญชีอยู่สองแสน สองแสนเหรียญออสเตรเลีย
ออสเตรเลียด้วย
ใช่แล้วพี่ก็แบบเอ้าหลอกกันนี่
<chuckles> รวยมากเลย
เขาบอกว่าเออมันเป็นเงินเก็บเขาอะก็เขาอยู่บนสี่ห้าเจ็ดเลยพี่ก็เออโอเคเข้าใจแต่แบบพี่ก็แค่แบบแอบขำอะไรเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายก็ลดราคาไปแล้วก็ลดราคาไปแล้วอะไรเงี้ยใช่
ค่ะเข้าใจ เข้าใจ ค่ะ ก็ให้ราคาตามที่ตกลงกัน
แต่พี่ก็เหมือนแบบว่าเขามาทำแบบหน้าเศร้าอะไรเงี้ยแบบลดราคาให้หน่อยได้ไหมเอมี่อะไรเงี้ยชีก็ว่าโอเคได้ <chuckles>
<chuckles> ค่ะ ลูกค้าเวลาจะต่อราคาก็เห็นใจการทำงานของทีมด้วยนะคะ เราตั้งใจทำงานสุด ๆนะ <chuckles> ค่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะคือสุดท้ายเขาก็ออกมาบนวีซ่าท่องเที่ยวพักหนึ่งแล้วก็หาสปอนเซอร์ใหม่ได้เป็นนายจ้างสปอนเซอร์ใหม่แล้วก็ไปทำสี่แปดสองมาอีกรอบหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ ทำกับเราด้วยไหมคะ เหมือนเดิม
ใช่ค่ะ <chuckles> แต่ครั้งนี้ไม่ได้ต่อราคาแต่สุดท้ายเขาได้
คราวนี้ไม่ต่อแล้วนะ
PR ไปแล้ว
ค่ะ ก็เข้าใจ
ใช่
เพราะว่าบางทีการมี saving เยอะ ๆ ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องใช้เงินไปกับอะไรที่มันไม่ควรใช้
ใช่
อะไรอย่างเงี้ย ใน ในมุมมองของเขาตอนนั้น
ค่ะ
ณ วันนั้นอาจจะต้องจ่ายหลาย หลาย ชช่องทาง
เขาอาจจะคิดว่าเราสนิทกันพอสมควรแล้วเพราะเราทำมาหลายวีซ่าแล้วเขาก็แบบอืมก็ลดให้หน่อยนะอะไรเงี้ยใช่
ค่ะ อาแล้วก็อีกอย่างเราก็มี document เขาบ้างแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็คิดว่ามันสมเหตุสมผลที่จะต่อราคาอันนี้ก็เข้าใจ
ใช่ อะไรเงี้ยค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่
ก็เป็นเรื่องขำๆ
ใช่เป็นเรื่องของตอน <chuckles> ตอนนี้เขาก็
<chuckles>
happy ending ไปแล้วเป็น Australian citizen ไปแล้วด้วย
ค่ะ ก็ถือว่าเราก็ ส ประสบความสำเร็จด้วย
ใช่
โอเค ทีนี้มีอาชีพหนึ่งที่น่าสนใจ เพราะว่าในเมื่อมาถึง Melbourne กันแล้วเนี่ย อาชีพบาริสตาค่ะเป็นอาชีพที่น่าสนใจพี่เอมี่
ค่ะ มีลูกค้า
มีลูกค้าไหมบาริสตา
มีลูกค้าที่แบบทำบาริสต้าเป็นแบบได้แชมป์โลก
นั่นก็แปลว่าคงไม่ใช่ สี่แปดสอง ธรรมดาแล้ว
ใช่เพราะว่าคนนั้นเขามาหาเราว่าฉันอยากจะสมัครเป็น Global Talent Visa visa นี้ปิดไปเมื่อปีที่แล้วอะนะคะแต่ว่าก่อนหน้านี้เปิดอยู่หลายปีอยู่เหมือนกันค่ะ
ค่ะ
Global Talent เป็นวีซ่าสำหรับคนที่เป็นแบบเหรียญทองหรือ number one ในสาขานั้นอะเอาฟิสิกส์ math หรือว่าเหรียญทองโอลิมปิกคือคุณต้องเป็นแบบระดับ
อืม
top tier ของโลกอะ
อืม
แล้วเขาบอกว่าเนี่ยฉันทำกาแฟฉันเป็นแชมป์โลกติดต่อกันสองปีแล้วเขาก็แบบมาคุยกับเจ้านายพี่นะเคสนี้พี่ไม่ได้รับเองพี่ก็แค่แบบทำเอกสารให้ด้วยอะไรเงี้ยค่ะเจ้านายพี่ก็แบบว่าไปลองทำไปด้วยกันเนี่ยเอาประกาศไปให้ดูว่าเขาแบบออกทีวีหรือว่าไปแบบ
ค่ะ อืม
ได้แชมป์จริงๆของรายการไหนอะไรเงี้ยค่ะ competition เนี่ยไม่ใช่แค่ในประเทศออสเตรเลียนะคะคือแบบไปหลายประเทศในยุโรปทั่วโลกด้วยที่เขาไปมาอเมริกาอะไรเงี้ยค่ะฉะนั้นยื่นไปสุดท้ายก็คือถูกปฏิเสธกลับมามันไม่
แชมป์อะไรบ้าง ค่ะ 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 ค่ะ
convince ว่าเขาเป็นแบบเป็นเบอร์หนึ่งของโลกเพราะว่า Global Talent Visa มันเป็นสำหรับคนที่แบบอย่างที่บอกเหรียญทองโอลิมปิกถ้าคุณได้มามันไม่มีอะไรปฏิเสธหรอกคุณจะบอกว่าเป็นเหรียญทองจังหวัดอะไรเงี้ยไม่ได้เขาก็เลยรู้สึกว่าทำกาแฟมันดูไม่แบบไม่ใช่ก็เลยพาเขาไปที่อุทธรณ์ไป appeal แต่ตอนไป
แล้ว ค่ะ อืม
appeal เนี่ยคือ member ดีมากอะเหมือนแบบเหมือนไม่ได้ขำหรือดูถูกเขาว่าแบบ
ค่ะ
กาแฟมันไม่แชมป์โลกตรงไหนแล้วระหว่างนั้นเขาก็ไปได้แชมป์เพิ่มแล้วนอกจากเขาเป็นแบบได้แชมป์มาหลายปีจนสุดท้ายเขาไปเป็นจัดอะค่ะ
เป็นผู้ตัดสินเองเลยคราวนี้ค่ะ
เออเหมือนรายการ MasterChef <chuckles> อะไรเงี้ยไปเป็น
ค่ะ
judge หลายรายการเหมือนกันระหว่างนั้นก็คือเหมือนแบบมีเอกสารเพิ่มเติมให้กับศาลอุทธรณ์เนี่ยสุดท้ายก็คือศาล remit case แล้วก็ได้ visa grant เขาก็ได้ PR ไปใช่
ทันทีเลยใช่ไหมคะ
ใช่
ก็เหมือนพิสูจน์ตัวเองเหมือนกันนะพี่เอมี่ค่ะ
ใช่ก็คือมันไม่ใช่ smooth เหมือนบางทีอิมบอกว่า you แชมป์ทำกาแฟเหรอหรือว่าชื่อเขาอาจจะไม่ใช่ famous chef หรือว่าเป็นคนที่แบบได้ยิน
ค่ะ เขาอาจจะไม่ได้อยู่ใน field นั้น ๆด้วยเจ้าหน้าที่
อะไรแบบนั้น
อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาเขา
ใช่ค่ะ
มันก็เลยไม่ convince เขา อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ใช่ๆ แต่การทำวีซากับ Case Officer บางทีเขาเห็นเอกสาร มันรู้จักเราจาก document รู้จักเราจากโพรไฟล์
ค่ะ
หรือรู้จักเราในอินเทอร์เน็ต อะไรเงี้ย แต่ว่าเวลาไปขึ้นศาลมันได้เจอเหมือน
ได้คุยใช่ไหมคะ?
ใช่ได้คุยได้สัมภาษณ์ แล้วเวลาเขาพูดเขาก็มี passion เขาก็เล่าอธิบายว่าเขาไปเป็น judge ยังไง ใครบ้างที่ได้จะเป็น judge เขาก็เอาชื่อคน
ค่ะ
judge อื่น ๆ เนี่ยค่ะ แต่ละคนเป็นเซเลบริตีระดับโลก
โพรไฟล์ค่ะ
ใช่ก็คือ แล้วเขาไม่ใช่ระดับโลกตรงไหน อะไรอย่างเงี้ยใช่
ค่ะ
สุดท้ายก็เลยได้เค ได้ visa grant อะไรเงี้ย ก็ยินดีกับเขาด้วย
ๆ ขนลุกเลยค่ะ เดี๋ยวจะต้องไปชิมให้ได้ ยังอยู่ไหมคะพี่เอมี่ คนนี้ยังอยู่
อาจจะเดินทางรอบโลกอยู่ ก็ดีใจเนาะ เหมือนบางคนเขาแบบ
ค่ะ
เออ อยากที่จะพิสูจน์ตัวเอง อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ค่ะ
ตอนนี้วีซานี้ไม่มีแล้ว แต่เห็นว่าจะมีวีซาใหม่มาทดแทน ก็ต้องมาลองดูว่าแบบจะเป็นอะไรยังไงบ้าง
ค่ะต้องมารอติดตามว่าเป็นวีซาประเภทไหน
ใช่
และใครที่เป็นระดับโลกด้านไหนอยู่เตรียมตัวไว้นะคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้ก็สนุกสนานค่ะพี่เอมี่ ขอบคุณที่มาแชร์เรื่องราวที่น่าสนใจค่ะ
ใช่ ค่ะได้ค่ะ ขอบคุณมาก ๆ นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม แล้วก็ฝากกดไลก์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ